โอเคนี่ก่อนมา
สวัสดีค่ะ ฟ้า พิชาวรดานิติกุล มิสแกรนด์สิงห์บุรี
สวัสดีค่ะ พิงพลอยกชกรพลชู มิสแกรนด์ปราจีนบุรี
เป็นไง
ทางน้องสิงห์บุรีเป็นยังไงบ้างในตำแหน่งวันนี้ความรู้สึก
ดีใจมากเลยค่ะ จริงๆก็เป็นเวทีแรกเลย แล้วก็ไม่ได้คิด ที่จะ ขนาดนั้นที่จะตัวเองมาต้องมง มันเกินความฝันตัวเองมากๆเลยค่ะ แต่ก็ ถึงจะเป็นเวแรกเนาะก็พยายามตั้งใจทำให้เต็มที่ เราก็ได้มันมาขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
เห็นว่าเรามีฉายาด้วย
ใช่
ฉายาอะไรนะ
ฟ้า5 โมงเย็น Channel ค่ะ
ทำไมได้ฉายานี้มา
เพราะว่าหนูเป็น คนแสดงละครค่ะ เป็นช่อง5 โมงเย็น Channel อยู่ในนั้น ละครคุณธรรมเนี่ยแหละค่ะ
งั้นแสดงว่าสิ่งที่เราจะเอาไปสู้ในเวทีใหญ่จะเป็น
แน่นอนค่ะ เป็นการแสดง
การแสดงเลยใช่ไหมแล้วทาง พี่พลอยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนี้
ค่ะ
วันนี้โล่งมากๆค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เก็บตัวตั้งแต่ลงสมัครเลยคือแอบเครียด เพราะว่าเราตั้งใจมากๆที่จะลงปราจีนบุรี และปราจีนบุรีเป็นบ้านเกิดของพลอยเองด้วย มันก็เลยมีความแบบแอบกดดันนิดนึง แต่พอหน้างานแล้วเราทำได้แบบดีที่สุดแล้วเราก็ได้มงกลับมา มันคือความรู้สึกที่มันอิ่มมันล้นมันมีความสุขสุดๆเลยค่ะ
ตอนจับมือสองคนพูดอะไรกันบ้างหรือเปล่า
อ๋อ ก็คุยกับน้องว่าแบบ พี่จะร้องไห้แบบว่าใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคุยกัน
แล้วของฟ้าล่ะ
ของฟ้าจริงๆตั้งใจ คนที่ได้ลองเนาะเป็นแมรี่เซน อยากให้เขาได้มงเพราะเขาตั้งใจมากๆ แต่ว่าเราก็ตั้งใจเหมือนกันและเราก็ได้ ก็ถือว่า เป็นดวงของเราไปเป็นโชคของเราแล้วเราก็จะทำสานต่อความฝันของเขาให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
แล้ววันนี้อยากขอบคุณใครบ้าง เชิญเลยครับ
พลอยก่อนละ อันดับแรกเลยขอขอบคุณทีมพี่เลี้ยงทุกคนค่ะที่ support แล้วก็สนับสนุนพลอยตั้งแต่ประกวดเวทีแรกๆ จนมาเวทีมิสแกรนด์ปราจีนบุรีจนได้มงมิสแกรนด์ปราจีนบุรีค่ะ และที่สองค่ะก็คือทีมบ้านนางงามมังกรทอง พี่ก๊อฟพี่ต๋ามและพี่ๆทีม staff ทุกคนที่ เอ็นดูพี่พลอยคนนี้ แล้วก็ทำให้พลอยเนี่ยได้เข้าบ้าน เหมือนยินดีต้อนรับพลอยเข้าสู่บ้านมังกรทองค่ะ
อยากจะขอบคุณพี่ก๊อฟพี่ตามแล้วก็ทีมงานบ้านมังกรทองทุกคนมากเลยนะคะ เอาจริงๆแล้วตัวฟ้าเองอ่ะไม่ได้เป็นคน performance ดีเท่าพี่พลอยเนาะแต่ว่าก็พยายามทำสู้เต็มที่ทุกอย่างพี่ๆเขาก็เอ็นดูแล้วก็ขุดขึ้นมาได้เยอะเลยค่ะ เราก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลย แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่สู้มาได้ขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้จากทางบ้านหรือจะมาที่นี่ก็ตาม
มองว่าตอนนี้เป็นบ้านเดียวกันละ
ค่ะ
ตอนนี้เรามองว่าแบบ จะมีอะไรที่เรายังจะปรับปรุงหรือแก้ไขเพื่อสู่วงใหญ่
ของพลอยก็จะเป็นในเรื่องของการตอบคำถาม พลอยอาจจะมีการแบบ คิดเยอะคิดน้อยไปหน่อย พอมาตอบหน้างานจริงมีความตื่นเต้นมีความลนมันก็จะต้องปรับในเรื่องของตรงนี้ไปค่ะ
ส่วนของตัวฟ้าเองนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ performance เนาะที่ สู้แบบพี่ๆหรือว่าน้องๆที่คนเขาแบบสับๆไม่ได้เลย เดี๋ยวฟ้าก็จะไปทำการบ้านในส่วนของตรงนี้มา และที่สำคัญเรื่องตอบคำถามก็สำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นเวไหนก็ตามฟ้าจะไปทำการบ้านตรงนี้มาให้เต็มที่เลย
ฝากก่อนเลย
อะไรนะ
ฝากด้อมของตัวเอง
ฝากด้อมฝากด้อม
channel ของตัวเอง
อ๋อ
ให้คนติดตามเยอะๆ
ช่องทางของฟ้านะคะ เป็น TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ ชื่อฟ้าฟ้า FH FA FAHFH และเป็น Facebook นะคะ ชื่อพีชาวรดานิติกุล ฝากทุกคนเข้าไปติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ
ค่ะของพลอยนะคะช่องทาง Facebook ค่ะพลอยกชกรภาษาอังกฤษค่ะ IG นะคะ PPINKPPLY_ ค่ะ และ TikTok พิมพ์ไปว่าพิงพลอยชอบกินซูชิค่ะ แล้วก็ด้อมนะคะฝากด้อมพริปตี้ด้วยนะคะ เข้ามากันเยอะๆนะคะ
สุดท้ายนี้ปีใหม่ด้วยเพราะว่าเป็นเวทีแรกปีใหม่ฝากอวยพรปีใหม่ด้วยจ้ะ
ค่ะพลอยก่อนก็ได้ ค่ะก็ Happy New Year นะคะทุกๆคนค่ะ ขอให้ปีใหม่ ปี 69 นะคะ ปีม้าเนี่ย เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ
ค่ะ Happy New Year นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆ ปังๆ ไม่ว่าจะทำอะไรปีนี้ ร่ำรวยร่ำรวยเลยนะคะ
โอเคขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ